บางคนเขาไม่รู้อ่ะ เขาจะคิดว่า ข้าวเบอร์เนี่ยเป็นข้าวต้ม <laughs> ก็คือแบบเหมือนจะแบบเอามาแล้วก็กินเฉยๆแล้วแต่ความจริงไม่ใช่นะคือข้าวเบอร์เนี่ยเป็นข้าวที่ เป็นกับข้าวนะคะเป็นกับข้าวของคนกะเหรี่ยงเนาะเขาจะกินกันแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ เอาคลุกกับข้าวนะคะสวยมากๆเลยไม่เหมือนที่นายโปนะไม่ไม่ไม่เหมือนเลยเพราะว่าที่นายโปจะเป็นอีกอย่างนะแต่ว่า ปลูกปลูกตรงนั้นสี่ห้าต้นแล้ว
เอ๊ะไม่พอ โอ้ให้หมดเลย
โอ้โหปลูกให้หมดเลย ก็มาล้างไม้ล้างมือนะคะหลังจากที่ ไปปลูกข้าว เอามาช่วงพาภูมิมูควายกันในกูเกสวัสดีนะคะ <laughs> เจอกันคลิปใหม่แล้วนะคะก็ วันนี้นะคะแอปอก็มาอยู่ที่บ้านห้วยเกี๋ยงอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็นี่จะเป็นบ้านเพื่อนแอปอคือจะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยจะพามาดูโรงครัวนะคะคือจะบอกว่าเป็นโรงครัวแบบเมื่อก่อนนะคลาสสิกมากทุกคน มี มีน้องแมวเยอะมากด้วยประเด็นก็คือเดินนี่ก็คือต้องระวังนะคะไม่งั้นจะเหยียบใส่น้องแมวตัวเล็กๆตัวเล็กตัวน้อยอืม นี่ โรงครัวค่ะทุกคนนี่เข้ามาเข้ามากันนี่จะเป็น บริเวณภายในโรงครัวนะคะสวัสดีค่ะพี่พี่ไผ่นะคะพี่ไผ่เรากำลังตักข้าวเบอร์ให้กินอยู่นะคะขอบคุณค่ะฝีมือพี่ไผ่นะคะคือทำข้าวเบอร์เลยว้าว
เอาใช่ <laughs> สีทอง
นี่ข้าวเบอร์สูตรเชียงกะเหรี่ยงสกอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม โหบรรยากาศดีมากเลยอันนี้มีให้เราหน้าสวัสดีเจ้า
อืม กินแบบขาดสน
โอ้โห แม่พูดไทยได้ไหมคะ
ไม่ได้ได้แค่กระเรียนสกอร์
อ๋อไม่ อ๋อได้แค่กะเหรี่ยงสกอร์ประเด็นอย่าพูดไม่เป็นอ๋อเหมือนชอปเปอร์ฮ่าค่ะทุกคนคะอันนี้คือจะเป็นหน้าตังของสำรับในตอนนี้นะคะก็คือมาถึงปุ๊บพี่ไผ่ก็จัดการให้ให้กินเป็นอันดับแรกเลยนะคะอาจจะเพราะว่าเห็นไอปอกินเยอะหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นี่นี่มีเมนู signature อ้อยก็คือที่แม่วางอ่ะมีช้างเยอะมากเลยนะคะปอเห็นเนี่ยปอขับผ่านมาใช่ไหมอันนี้จะเป็นอ้อยพี่ไผ่บอกว่าปลูกเองนะคะ อันนี้นี่มันต้องอ๋อมันต้องปอกเปลือกก่อนปอไม่ได้กินอ้อยนานแล้วลืม <laughs> ทุกคนคะมากินข้าวกัน โอ้โหโอ้โหหนุ่มสกอร์นะเสิร์ฟถึงที่เลยนะคะโอ้โหตาบรือค่ะตาบรือโดรมาใช่ไหมตาบรือโดรมาตาบรือพาโดเอ นี่อันนี้พี่ไผ่นะคะบอกว่าเป็นข้าวปลูกเองข้าวดอยข้าวดอยนี่ข้าวจะเม็ดใหญ่แบบนี้เลยนะคะบ้านยายโปมไม่ปลูกข้าวแบบนี้แล้วจะเป็นข้าวอีกอย่าง มากินกันค่ะก็คืออาหารของคนกะเหรี่ยงนะคะถ้ามาแบบต้อนรับแขกเนี่ยเขาจะทำข้าวเบอร์ให้กินนะคะทุกคนนี่ต้องขอชิมข้าวเบอร์ก่อน นี่นะคะ อืม อืม อร่อย ถ้าบางคนเขาไม่รู้อ่ะ เขาจะคิดว่า ข้าวเบิร์ดเนี่ยเป็นข้าวต้ม <laughs> ก็คือแบบเหมือนจะแบบเอามาแล้วก็กินเฉยๆแล้วแต่ความจริงไม่ใช่นะ คือข้าวเบิร์ดเนี่ยเป็นข้าวที่ เป็นกับข้าวนะคะ เป็นกับข้าวของคนกะเหรี่ยงเนาะเขาจะกินกันแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ เอาคลุกกับข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็กิน อืม อร่อย ก็จะบอกว่า อาหารเหล่านี้นะคะ เป็นฝีมือของ พี่หนุ่มสกอร์นะคะ
มาด้วย
อืม
มาด้วยแบบ
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อันนี้แม่ไอโดเอามาให้อ่ะ
อ๋อ
แม่ไอโดเป็นพี่สาว
มาแล้วนะคะ อันนี้สับปะรดนะคะ
สับปะรด
สับปะรดหืมก็ภาษากะเหรี่ยงโปยปอนะคะ เรียกว่าช่างเละเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยกินผลไม้
แต่ละครับครับแต่ละอยู่ใกล้คงเยอะเกิน
อืมค่ะทุกคนคะก็กินข้าวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปนาต่อไปนาของเพื่อนนะไอปอยังไม่ได้แนะนำเพื่อนไอปอเลยใช่ไหมอ่าเพื่อนโดเพื่อนโดมาหน่อยสิเพื่อนโดมาแนะนำตัวหน่อยเร็วๆ come on come on <laughs> ค่ะก็อ่าเขาเขาบอกว่าเออเขาเขินกล้องนะคะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไอปอจะไปนาของเพื่อนไอปอนะคะ แล้วก็จะลวดไปดูว่าบรรยากาศเขาเป็นยังไงฮะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปกันจะไปช่วยเขาปลูกข้าวสักหน่อยนะคะ จะมาดูนะคะว่าไอปอจะปลูกข้าวเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าไอปอนี่ professional มากคนนี่ไปกัน
เดินทางไปยังนาของเพื่อนในปอนะคะ ก็คือจะอยู่ สองหมู่บ้านถัดไปนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางทุกคนคะเป็นยังไงบ้างเส้นทางก็คือวิวบรรยากาศธรรมชาติมาก แล้วก็สดชื่นมากๆด้วยตอนที่ปอขับไปนะคะ ฝนกำลังโปรยปลายเลยค่ะ ก็คือแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะ
ก็ระหว่างทางไปทุ่งนานะคะ ฝนตก นี่แหมฝนเป็นใจมากเลยนะคะ ตก ตกระหว่างไปมาซื้อ ร่มก่อนเพราะว่าไม่ได้เอาร่มมาจากบ้าน เดี๋ยวไปนาไม่มีร่มเลยเดี๋ยวเราตัวเปียกนะคะ เราต้องมีร่มก่อน
พอฝนเริ่มซานะคะ ก็เดินทางไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็คือเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศหมู่บ้านนี้นะคะก็คือสวยงามไม่ต่างจากหมู่บ้านของเพื่อนปอเลย อันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงแบบทั้งทรงใหม่ทรงเก่านะคะ จะรวมๆกันไปเนาะ จะเป็นหมู่บ้านของชาวปกาเกยอนะคะ หรือว่ากะเหรี่ยงสกอนั่นเองค่ะ ภาษาก็จะไม่เหมือนของแอปปอนะคะ ก็คำทักทายก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่เหมือนกัน แค่จะเป็นความคล้ายเนาะนี่ บรรยากาศหมู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ก็จะเป็นทางไปยังนานะคะ ก็คือออกจากหมู่บ้านแล้วก็เข้าสู่เขตนาของชาวบ้าน นี่ฝนตกนะคะ ทางก็จะแฉะหน่อยก็ต้องขับรถระวังระวังนิดนึง ถึงแล้วค่ะทุกคน ในที่สุดก็มาถึงสักที
ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงที่นาแล้วนะคะ นี่ทุกคนวิวบรรยากาศคือสวยมากๆเลย ไม่เหมือนที่นาโปนะไม่ไม่ไม่เหมือนเลยเพราะว่าที่นาโปจะเป็นอีกอย่างนะแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแบบนี้เลย จะออกเป็นนาสมัยใหม่นิดนึงนิดนึงดูสิ นี่เหมือนนาที่สิบสองปันนานะคะ คือจะคล้ายๆกันแบบนี้เลยนะ ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวจะลงไปตรงนู้นนะเขาเอ่อไปดูเขาปลูกข้าวนะคะ ก็คือปลูกข้าววันแรกนะคะ ไปกันค่ะ ลงไปปลูกข้าวด้านล่างกันนะคะ จะไปทักทาย ทักทายเอ่อ
โอมูชเปอร์
ทักทายทุกคนที่เขาปลูกค่ะเป็นอ้อมหมูชเปอร์เนาะเพราะว่าไม่ใช่ภาษาเดียวกับไอปอนะเดี๋ยวมันจะแบบเอ่อเนียนๆไปแล้วกัน <laughs> ทุกคนคะนี่นะคะ ก็จะ
ตรงกลาง
โยนต้นกล้าไว้แบบนี้เลยนะคะนี่พี่คนไหนที่ได้ปลูกข้าวนะคะ ก็จะเจอแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าบ้านใครไม่ถ้าบ้านถ้าบ้านใครบางบางที่เขาจะเป็นรถใช้รถแล้วนะคะ แต่ว่านี่ใช้คนทำอยู่เนาะเอามือชาเปอร์ค่ะ เอามือชาเปอร์ <laughs> ก็คืออย่างที่ปอบอกพูดคนละภาษากับปอนะคะจะจะพูดถ้าถ้าเขาพูดไทยไม่ได้ก็คือสื่อสารกับเขาในภาษามือนะคะทุกคน <laughs> นี่ไงเขาปลูกข้าวกันแล้วนี่ตรงนั้นเลยเขาช่วยกันปลูกข้าวนะคะนี่ก็คือปลูกข้าวได้เยอะกันแล้ว ขนาดวันนี้วันแรกนะปลูกได้เกือบเกือบเยอะแล้วอ่ะ โอ้ นี่เลยทุกคน ปลูกข้าวแบบนี้นะคะ ปลูกข้าวนี่ปากกยอพูดว่าไง
เบอร์อะไร
ซองบึง
ซูเบอร์
โซโซบึงโซบึงอ๋อโซบึงเอาเหมือนเหมือนของภาษาแอปปอเลยนะคะแอปปอเซิงบึงนะ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงกะเหรี่ยงโปนะเซิงบึงนะของเขาแล้วซูบึงอ๋อ นี่นะคะปอก็มาช่วยเพื่อนปลูกข้าวก่อน ก็ปลูกได้ต้นสองต้น
ถึงเวลาลงมือปลูกข้าวแบบจริงจังแล้วนะคะปอก็จะมาช่วยเพื่อนเนาะก็ช่วยๆกันนะคะ จะได้เสร็จไวๆนี้ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะ เป็นชาวนานะคะ ต้องอดทนแล้วก็ต้องแข็งแรงนะคะ เพราะว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอย่างที่ปอบอกแบบนี้เลย
เดินมาอู้กันแบบไหน
โอ้โอ้โอ้ได้เลย
<laughs> คนเยอะไง คนตรงนี้เยอะนะคะปุ๊กก็เลยได้อยากชวนคุยนะคะ เมื่อกี้ไปอยู่ตรงนั้นจะเดี๋ยวเดียวดายนะ คืออยากก็อยากคุยภาษาสกอร์กับเขานะคะแต่คุยไม่เป็น <laughs> โอ้นี่เราจะปลูกปลูกแบบนี้เลยช่วยกันปลูก โอ้โหอันนี้พี่โดพี่ของโดเหรอคะ
ครับผม
หน้าหน้าเออกบหน้าเหมือนตกใจนึกว่าโดมีโดสอง
นึกว่าโมเดลสอง
ก็ว่าอยู่ว่าโดไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวไปค่ะทุกคน อันนี้ปอก็ขอเดิน ไปสัมภาษณ์คือวิวดีมากเดินไปหาเดินไปหาแม่แม่เพราะว่า เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยหาเอาหมูชอปเปอร์ค่ะ อยู่บ้านห้วยเกียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ปลูก ปลูกข้าว ตั้งแต่กี่โมงคะ
ฮะ
ตั้งแต่กี่โมงแล้วปลูกข้าวหกโมง
ถูกค่ะ อืมหกโมงเลิกเลิกหกโมงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ซื้อค่ะ เนี่ยค่ะเป็น เป็นเป็นพี่สาวของโดเหรอคะหรือว่าเป็นเนี่ย
เป็นน้าเป็นญาติกัน
อ๋อเป็นนะเป็นนะอืม
เป็นญาติกันเนาะ
นี่เลย บริเวณ นานะคะ โอ้ ปลูกข้าวกันค่ะปลูกข้าว
ให้ปลูกผักสิ
ปลูกแล้วค่ะปลูกเรียบร้อย
มาแล้ว
ปลูกปลูกตรงนั้นสี่ห้าต้นแล้ว
เอ๊ะไม่พอ ปลูกให้หมดเลย
โอ้โหปลูกให้หมดเลย
ปลูกให้หมดเลยไม่พอ
โอ้หมดเลยนี่เกรงว่าจะถึงสองวันข้างหน้า
แป๊บหนึ่งก็แล้ว
ถ้าช่วยกันใช่ไหมคะอ๋อโอ้ตรงโอ้เสร็จแล้วเร็วมาก
ไป ไปตรงนี้
ไปตรงนี้อันนี้แปลงสุดท้ายอ๋อยังมีอีก อีกแปลงเดียวทุกคนคะปอก็ปลูกข้าวได้แค่นั้นนะคะก็มาล้างไม้ล้างมือตรงนี้ต่อนะคะพามาดูลำห้วยนี่ ก็คือโอ้โหน้ำเย็นมาก
อย่าพัววะหรอ
มีปลาด้วยทุกคน ค่ะทุกคนคะปอก็ขอล้าง ล้าง ก็มาล้างไม้ล้างมือนะคะหลังจากที่ ไปปลูกข้าว ไปทดลองปลูกข้าวเออ โหจะบอกว่า น้ำเย็นสบายมากเลยแล้วเมื่อกี้อะปอลงไปใช่ไหมปอเห็นปลาปลาแบบน้องปลาแบบเออเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ่ายไม่ทันลงมาแล้วแล้วปลาก็แตกกระจายหนีไปหมดเลย อือหือ วันนี้ปอก็ พามา อยู่ที่ บ้านห้วยเกียงนะคะอยู่แม่วางนั่นเอง ขอนั่งก่อน ค่ะทุกคนคะก็วันนี้นะคะปอได้มาปลูกข้าวเนาะมาถึงที่บ้านห้วยเกียงนะคะอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะได้มาเป็นชาวนาเหมือนปู่ไอปอปู่ไอปอก็ได้เป็นชาวนานี่มาฝึกก่อนไม่ใช่ฝึกคือทำมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปลูกข้าวนานไงครั้งนี้ก็เลยมารื้อฟื้นความรื้อฟื้นความจำนะคะก็ทำได้แล้วนะคะทุกคนก็เป็นหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนาะข้าวแต่ละเม็ดกว่ามันจะออกมาได้เนี่ยก็คือใช้เวลานะคะต้องแบบ เหงื่อทุก หยาดเหงื่อเนี่ยแบบหยดลงดินติ้ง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 อ่ะก็คือแบบ มันเหนื่อยมากเลยชาวนากว่าที่จะข้าวออกมานะคะดังนั้นเวลาที่กินข้าวเนี่ยก็อย่ากินทิ้งขว้างนะคะแอปเปิลจะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ต่อนะคะทุกคนก็จะผัดยอดมะเขือเครือนะคะ
ทำเองกินเองอร่อยจัง หนาวนี่อ่าภาษากะเหรี่ยงสกอร์พูดว่าไงคะ ตาเกอ ตาเกอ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 นะคะตาเกอภาษากะเหรี่ยงสกอร์นะเหมือนปอก เคยถามไปอ๋อจำไม่ได้แล้วนานมาแล้วตอนนั้น <laughs> เหมือน